โอ้โหสภาพ
An ally has been defeated.
เอ อ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันโหดเกินไปไหมเนี่ยเจรจาไหมครับพี่ขอเจรจา
An ally has been defeated.
มาเลยครับน้อง เฮ้ย เปิดมาก็จะแตกแล้ว เฮ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แตกอีกแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้อะไรอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วจะตายแล้วเคลียร์กันตายมาเลยดิ
Your tower has been destroyed.
ไม่อยากแล้วปอมตู้ไม่นะ อย่าปกป้องไว้ ให้เตะปกป้องไว้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สภาพคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวต้องบุกป้อมศัตรูให้เยอะที่สุด ก่อนที่เราจะตุย
Has been destroyed.
ซูเปอร์แมน บุกเลยไม่สนใจแล้ว แตกก็พอ ทำไม่แตกก็ตาย ก็ตายก็ตายอยู่ดีแหละ
Been defeated.
ป้อมแตกไป เดี๋ยวเราเหลือแค่ป้อมเดียวเลยดิ
An ally has been defeated.
เป็นไปได้ แพ้สองตาติดก็เป็นไปได้อยู่แล้วแหละ ที่ผมแพ้สามตาติดสี่ตาติด เออเฮือ
An ally has been defeated.
เอ้ยยังชนะได้อยู่ ยังไม่ตาย ยังไหว ยังไหวเว้ย ไหวกับพี่ละ ยังไม่ได้ชนกันเลย อะไร เกิดอะไรขึ้น โลกนี้มันจบแล้ว
แม่มาแล้วมั้งอ่ะ ดูสิ
โอเค เลิกเล่น